เอาละฮะทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะ ใช่แล้วฮะ มันเป็นอีกหนึ่ง mod ที่หลายคนจับตามองนะ ก็คือเจ้า Slendytubbies นั่นเองครับผมอ่ะที่มันเป็นแนวสยองกันหน่อย เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ creepypasta ของเจ้า Teletubby นะครับ แต่ว่าคราวนี้เรามาเจอกับเจ้า Slendytubbies นะฮะ ก็จะเป็นแนวแบบ Rap and Death นะฮะ หรือว่าแรปกับความตายนั่นเองครับผม เอาอะทำคอนเซปต์มาได้สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ mod นี้นะเขาบอกขอเตือนไว้ก่อนนะฮะว่า mod นี้ที่เขาปล่อยออกมาเป็นเพียงแค่ตัว beta เท่านั้น เพราะฉะนั้นอาจจะยังมี bug กันอยู่นะฮะ แต่ไม่เป็นไร ปล่อยมาขนาดนี้แล้ว แล้วก็เห็นเขาบอกว่าทำได้ดีมากๆ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไป เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบ mod นี้ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเลือกดาวสโครให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ดูฉากหลังกันนะฮะ อืดูเหมือนว่าฝีมืองาน art ของคนทำ mod นี้ใช้ได้เลยนะ ดูรวมๆแล้ว แล้วทุกคนดูหน้าเมนูเขาสิครับ เมื่อกี้ผมแอบสังเกตดูว่าแต่ละช่วงของเขาเขาทำเปลี่ยนภาพด้วยนะ ใส่รายละเอียดได้ดีมากๆ อันนี้เครดิตนะฮะ เห็นว่ามีภาพอะไรอ่ะ นั่นคือ boyfriend กับ girlfriend เหรอ <laughs> ทำไมดูประหลาดดีจังเลย แล้วก็เป็นเหมือนรูปภาพที่แบบติดเลือดใช่ไหมอ่ะไปที่ option ก็จะเป็น อ๋อ ไอตัวเครื่องดูดฝุ่น ไอตัวเครื่องดูดฝุ่นกำลังพันประแจอยู่ เออ น่ารักดีนะ ตาน่ากลัวเชียอันต่อมา free play ก็จะเป็นแบบอ่ะ Rap and Death ไง ก็มีไม้ไขว้กับดาบมีดเขานะครับ Extra พิเศษ เฮ้ย มีอะไรที่พิเศษด้วยเหรอ แล้วทุกคนดูเงาสุดสยองตรงนี้สิฮะ มันเหมือนไอ้ร่างเนี่ย ไอ้ร่างที่แบบเขารวมเอาทุกอย่างมาผสมกันน่ะ น่ากลัวมากเลยนะ มา เดี๋ยวเรามาที่ Story Mode นะฮะ Boyfriend กับเจ้าเหล่าผองเพื่อน Teletubby นะฮะ ไปไปดูกัน เฮ้ย ตรงนี้ก็ทำดีดูดิ ผมบอกแล้วว่างาน art เขาทำเจ๋งมากเลยนะดู เฮ้ย เอาว่า มีกี่ chapter เนี่ย มีสาม chapter นะฮะ แต่ว่า chapter แรกเขาจะเรียกว่า chapter ที่ศูนย์เป็น girlfriend นะฮะ หน้าตาน่ารักมาก ระดับความยากเลือกไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปเริ่ม prologue กันเลยครับผม บทนำนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย แค่อันนี้ก็ทำดีมากเลย ดู boyfriend ดิ เฮ้ย เจ๋งอะชอบ เป็น girlfriend กับ boyfriend เวอร์ชัน Teletubby ว่างั้น เออ แล้วมีแบบใส่หุ่นถือปืนอยู่ข้างหลังด้วย <laughs> อันนี้คือเหมือนกำลังเดินทางไปใช่ไหม อารมณ์เหมือนโดนคุมตัวไปเจอเจ้าเหล่า Slendytubbies ว่างั้น เออ แต่ว่างๆนะก็แบบมาแรปกันก่อน เออ เหมือนแบบมาท่องเที่ยวเพราะ boyfriend ถือกล้องถ่ายรูปอยู่ด้วยเห็นปะแต่ไม่รู้ซะแล้วว่าพวกเขาจะเจออะไรกัน chapter ที่ศูนย์ก็ผ่านไปแล้วนะฮะบทเกริ่นนำนะครับ มาเราไปที่ chapter ที่หนึ่งกันเลยครับผมมีทั้งหมดสามเพลงใช่ไหมแล้วแบบโอ้โหดูหน้าตาเขาสิฮะสยองมากเลยนะ คงคอนเซปต์ดีชอบชอบไปไปดูกัน เอ้ย Guardian vs Teletubby Boyfriend นะฮะ อันนี้คือ Guardian เหรอ เออ เอ้ยกดมันเด อันนี้เหมือนแบบอยู่ในห้องกาดไง ห้องรักษาความปลอดภัยนะฮะแล้ว boyfriend เข้ามาได้ไง <laughs> ไอ้นี่คงแบบแรปถามอยู่แกเข้ามาได้ไงฮะ แล้วทุกคนดูในหน้าจอด้านซ้ายเห็นไหมเห็นเจ้าตัวสีเขียวมันนอนตายอยู่ด้วย เออไม่สนใจเขากันหน่อยฮะพวกคุณ เออมา ชื่อตัวละครของแต่ละตัวพี่พลจะจำไม่ได้นะลืมชื่อหมดละ จำได้แต่ภูภู เออ เอ้ยวางลูกศรดีนะเนี่ย ใช้ได้เลยฮะ มา จัดมาเอ้ยมีแบบสัญญาณขาดด้วยเลยแล้วทุกคนภาพด้านหลังมันเปลี่ยนไปด้วยป่ะเฮ้ยจริงด้วยอ่ะภาพมันเปลี่ยนไป ภาพในกล้องวงจรปิดมันเปลี่ยนไปนะฮะแล้วตรงกลางมันคือซากศพใครอะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยมดนี้น่ากลัวจัง เออ แล้วแบบกำลังแรปกันอยู่ไงไม่มีใครสังเกตเห็นนะในหน้าจอ รู้ตัวอีกทีคือทุกคนตายไปหมดแล้ว เออ มีการย่อหน้าจอด้วยดูยากขึ้นนิดนึงนะฮะ ระยะลูกศรมันสั้นลง เออจัดไป เฮ้ย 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 เสียงโคตรสยอง โอ้ยขนลุก โอ้ my god อ๋อนี่คือเข้ามาดูกันแล้วไงว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นทุกคนตายไปหมดแล้วไม่ทันแล้ว เอ้ยมีการกดถ่ายรูปด้วย เออ โอ้โหสยองมากทุกคนดู เฮ้ยเพลงมัน เออ โอเค จัดไป อันนั้นคือเจ้า Guardian มันกำลังหลบอยู่ใช่ไหม ระวังภัยระวังภัย เออสบายสบายไปเพลงนี้ เหมือนลูกศรเขายังแบบไม่ได้ตั้งใจวางมามากนะฮะตัวนี้เป็นแค่ตัวเบต้าเท่านั้นนะครับ ลูกศรเขาวางมาแบบง่ายๆก่อนนะ มันจะไม่ค่อยตรงจังหวะเพลงนะฮะ <laughs> ดูดูดู <laughs> เออจบอีกเพลงหนึ่งแล้วนะครับ เพลงต่อไปนะฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะต้องกด Z ทุกๆครั้งที่ Newborn ปรากฏขึ้นเหรอ อะไรอ่ะอ่านไม่ทัน ฮะตัวนี้เหรอ อ๋อเหมือนกดถ่ายรูป เมื่อกี้ผมกดตัว Z นะฮะ เอ้ยแต่เจ๋งนะฮะมีให้กดตัว Z เพื่อไล่เจ้า Newborn ไปนะครับแล้วเมื่อกี้เหมือนถ้าอ่านไม่ผิดเขาบอกให้กด spacebar เพื่อให้ใช้กล้องถ่ายรูปให้มองเห็นลูกศรไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ แต่เพลงเพราะดีเพลงนี้ เออ แล้วถ้าเรากดตัว Z ตอนนี้เป็นอะไรปะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ เฮ้ยสัญลักษณ์อะไรอ่ะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวกด spacebar เหรอ กดกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะ อ่ะอ่ะอ้าว เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ คือเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนี้หรือว่ามันยังไม่เสร็จ <laughs> โอเคเขาบอกว่าเพลงนี้ยังไม่จบนะคือมันยังมีบั๊กอยู่เพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็มีเท่าที่เห็นเมื่อกี้นะครับ week เมื่อกี้ก็จบลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปที่ week ต่อไปกันเลยครับผมไป story mode นะฮะ เสร็จแล้วก็ chapter ศูนย์เล่นไปแล้ว chapter หนึ่งเล่นไปแล้ว chapter สองต่อไปเลยนะฮะหน้าตามันน่ากลัวมากเลยไอ้จมูกชมพู่ไปไปดูกัน มา เอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะน่ากลัว โอ้ my god โอ้โหลูกศรโหดจัง เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็น <laughs> ใครลอยอยู่ข้างบน ไม่นะโอ้ยน่ากลัวมาก เพลงนี้เรามาสู้กับเจ้า Tinky Winky นะฮะ เออ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไม่นะเจ้าตัวสีแดง อ๋อนี่ไงมันแบบเป็นพวกผีปีศาจโผล่มาที่หน้าจอนะฮะ เอาว่ะ เหล่า Slendytubbies ทั้งหลาย เออ ตอนนี้เราเห็นแต่เจ้าตัวสีแดงโดนแขวนอยู่ตรงนี้แล้วตัวอื่นอยู่ไหนเนี่ย สรุปก็คือมันเป็นฝีมือของเจ้า Tinky Winky ใช่ไหมดูหน้า Boyfriend ดิ Boyfriend ทำหน้ากลัวด้วย <laughs> เออ โอเคจะไป Boyfriend เลิกทำหน้ากลัวแล้วเนี่ยนะ จัดไป เอ้ยตกใจ อะไรอ่ะโอ้โหมันทำให้เราสยองยันวินาทีสุดท้าย เมื่อกี้เกือบกดไม่ทัน เอ้ยเอาอีกแล้ว มา จัดไป โอเค เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยเจ๋ง <laughs> Boyfriend ขี้แกล้งอ่ะ ดู ถือของโปรดเขาวิ่งหนี อันนี้คือล่อเขาใช่ไหม <laughs> เหมือนวิ่งไล่อาหารเลย ดูมันไอ้แกไอ้ boyfriend ไอ้ตัวแสบแกเอาอาหารฉันไปไหน เออบีบเดี๋ยวผมเอาไปให้ girlfriend กินครับ <laughs> โอ้ดูหน้าตามัน จะว่าไปก็เป็นครั้งแรกป่ะที่เราเห็น boyfriend วิ่งหยิบถาดอาหารของคู่ต่อสู้แล้ววิ่งหนี <laughs> ลูกศรก็โหดมากเลยนะ ถ้าดูปาก boyfriend แบบหลอนๆสยองสยองแล้วปาก Tinky Winky นี่อย่างน่ากลัว เออ จัดไป เอ้ยเอาว่ะ สวย เพลงเพราะดีอันนี้ <laughs> ยังไงก็แห่นะบอยเฟรนด์วิ่งหนี ตอนท้ายจะโดนจับไหมอยากเห็นฉากพลาดฉากตายเลย เอ้ยเอ้ยโอ้โห อือเป็นภาพแต่ละคนนะฮะ แต่ละตัวที่แบบโดนจัดการไปใช่ไหมกลายเป็นวิญญาณหลอนนะ มา เออจบลงแล้วใช่ไหมสำหรับ chapter ที่สอง มี chapter ต่อไปไหมไม่มีแล้วนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเข้า free play นะครับผม extra ใช่ใช่ extra ก่อนนะมาไปดูกันนี่สุดสยองเลยภาพ เฮ้ยอะไรอ่ะ vs กับ เอฟ เอ็น เอ ที แอล Five Nights at Teletubby เหรอ <laughs> เอ้ยใช้ได้ใช้ได้เข้าใจคิด Tinky Winky Track Night Shift นะฮะป่ะไปดูกันเอ้ยกะกลางคืนมา เอ้ย เป็นการแบบผสมผสานนะ Five Nights at Freddy กับ Teletubby โอ้ my god สยองเหมือนกันนะเนี่ย มาเจ้า Tinky Winky เป็น animatic นะฮะ มา เออ เฮ้ยมีภาพแบบแสนสุขด้านหลังด้วยทุกคนเห็นป่ะ น่ากลัวเนาะ เออ โอ้โหไอคอนสยองมาก เออ เฮ้ยเพลงเพราะดี เพลินๆนะ ไม่ได้โหดมากมา สวย เฮ้ยมันแบบยื่นมือมาจะจับเราด้วย โอเคสวยงาม โอ้ย เอาจริงดิ มีการปิดไฟด้วยว่ะ เออ อันนี้คืออะไรไฟตกเหรอ เออ วู้ ทันโยทันโย จัดไป ผมมองเสมือนจริงนะฮะจ้องตากันเออ <laughs> ดูมันจ้องตาตอนนี้ ตอนมันอยู่เฉยๆก็หลอนเนาะ สวย จัดไป แต่ชอบไอเดียเขานะ Five Nights at Freddy's ผสมกับ teletubbies วู้ เออ เฮ้ยเฮ้ยมันค่อยๆมืดลงอ่ะ แอบน่ากลัวนะเนี่ย เอ้ยอะไรอ่ะ จะทำอะไรเราโอ้ฉากนี้สวยมากแล้วก็น่ากลัวมากเลยนะเพลงต่อไปนะฮะ vs กับ ชิชาชู <laughs> เอาจริงดิ มันมาจากปิกาจูเหรอชิชาชูนะฮะมาไปดูกันอะไรวะชิชาชู เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวมาถึงเราพลาดไปสิบแปดตัวเลยอ่ะ
Nos atacan. Benito, protege las empanadas.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอือ
Benito.
<laughs> ทุกคนดู boyfriend girlfriend girlfriend ใส่แว่นดำเนอะนี่มันโจ๊กซองนี่หว่า
Son demasiados.
มันมีมากเกินไป เราต้านมันไม่อยู่แล้ว เออ Girlfriend ยิงอย่างเลย มันมีอะไรลอยๆไปฝั่งขวาด้วยใช่ไหม
Carajo, maestro Chicha.
Chucha, lo siento, Benito, es que me distraje.
เออ
Cuidado, maestro Chicha.
โอเค นี่รัวๆ ไป
Benito, es que me distraje.
อ๋ออือหือ
Carajo, nos atacan.
โอเค
Carajo, Benito.
Cuidado, maestro Chicha.
<laughs> พยายามจะหันไปอ่านแต่อ่านไม่ทันน่ะต้องกดลูกศร เขาว่าเข้าใจดึงสายตาเรานะ เออ
Benito.
เบนิโต โอเคจบแล้ว <laughs> ตลกอ่ะชิชาชู vs กับ Teletubby Boyfriend แล้วก็ Cool Teletubby Girlfriend นะฮะเอาว่ะคิดได้ไงเนี่ยเพลงนี้ก็จบลงแล้วนะครับต่อไปนะฮะเรามาเจอ vs กับแซนเหรอ มี Teletubby เวอร์ชันแซนด้วยคิดได้ไงวะเนี่ย อ่ะ Bad Joke นะฮะปกติ Bad Time อันนี้เป็น Bad Joke เอ้ยมา คิดได้ไงเนี่ย Teletubby ผสมรวมร่างกับเจ้าแซนจาก Undertale เอ้ยเป็นเสียงแซนด้วย เออ จัดไป สวย เอามา ลุย โอ้ย เสียดาย นี่อยู่ในเมืองสโนดินนี่หว่าใช่ไหม แลบกันอยู่หน้าบ้าน เออ เอ้ยมันใช้ได้นะเนี่ย โอเค เอ้ยเอาละจังหวะ <laughs> Undertale Undertale เออ ลุย มา สวย โอเค เออ ไงเจ้าแซนส์ในคราบ teletubbies <laughs> คิดได้ไงเนาะ <laughs> เออมันจะเอาแบบไปใส่ทุกตัวเลยดีไหมทั้งโซนิกด้วยดีไหมแล้วก็ตัวอื่นอีก อะไรฮะเพลงนี้ก็จบลงแล้วนะครับ Bad Joke ไม่ใช่ Bad Time นะครับมาเพลงนี้เพลงต่อไปนะฮะโอเคใน Extra ก็จะหมดลงแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดู Free Play กันครับผมนี่มาเอาละครับผมใน Free Play ก็จะมีเพลงสุดท้ายให้เราเล่นกันนะฮะ Magistral เหรอ อ่ะลองไปดูกันแล้วกันเนาะมาไปดูกัน เอาเอาเอา มาถึงมันทำให้เราพลาดอีกแล้วดูดิเราพลาดไปสิบห้าตัว ยังไม่ทันตั้งตัวเลยยังไม่ทันนับเลย <laughs> อ๋อ นึกออกแล้วเพลงนี้นี่เองเอ้า Girlfriend หายไป เออเพลงนี้มันมันไปทุกคนเพลงเพราะ เออ เพลงนี้ฟังเพลินมากชอบ จัดไป ในมือ teletubbies มันถืออะไรอยู่ด้วย ใช่ไหม มา สวย โอ้ยพลาดไปตัวหนึ่ง เออ นี่ มีการยกนิ้วให้ boyfriend ด้วยใช่ไหม แซนทับบี้นะฮะ ตั้งชื่อให้มันหน่อย เย้ เออ ชอบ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 จังหวะเพลงนี้มากเลยเพราะดีนะ ฟังแล้วแบบเนี่ย Undertale จัดๆเอาละครับต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูฉากพลาดฉากตายของเขากันนะฮะมาดู boyfriend พลาดนะฮะแล้วก็ตายนะครับผมเอื้อเฮ้ย เดี๋ยวก่อน โคตรน่ากลัว โอ้ยอะไรวะเนี่ยขนลุกเลยโอ้ my god อ๋อมันกำลังเล่นกับ boyfriend อยู่นะฮะตื่นได้แล้วพวกตื่นได้แล้ว boyfriend บอกฉันไปละไปมิติอื่นแล้ว <laughs> กด enter ดูนะครับ ฟื้นคืนชีพได้ boyfriend บอกเออ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูฉากพลาดฉากตายของ boyfriend ตอนที่สู้กับ girlfriend นะฮะ อ่าลองพลาดดูนะครับเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ตายแบบนี้นะครับผม โอเคก็จะเป็นตายแบบธรรมดาธรรมดานะปกติ boyfriend มันจะมีไข่ฟ้าไงตอนนี้ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจอที่หน้าท้องเป็นสีฟ้าแทนนะฮะโอเคคงคอนเซปต์ Teletubbies ดีอ่ะกด enter ดูนะครับ เป็นเช่นนี้นะฮะ เอาละครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ mod Friday Night Funkin' vs กับ Slendytubbies Funkin' Rap and Death นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่น่าจับตามองนะฮะแต่อย่าลืมนะทุกคนตัวนี้เป็นแค่ตัว beta แต่ก็ขอบอกเลยนะฮะว่าเอ้ยทำได้ใช้ได้เลยนะน่าสนใจมากๆเลยในรูปแบบต่างๆนะฮะสำหรับผมผมชอบที่เขาแบบมีไอเดียตัวละครมีไอเดีย jump scare แล้วก็ไอเดียที่ทำเป็น Five Nights at Teletubbies นะผมชอบตัวนั้นมากเลยเอาละฮะทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้ชอบ mod นี้นะครับอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกดเลยกดเลยสำหรับคลิปนี้ผม AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ